สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เบลจะมาทำคลิป one day vlog กับเบลนะคะ วันนี้ก็เบลมีทำหลายอย่างเลยอะก็เดี๋ยวตอนเนี้ยคือเบลอะกำลังจะไปงานรับปริญญาช่วงนี้ก็มีคนรับปริญญาค่อนข้างบ่อยนะคะ เดี๋ยวเบลจะไปงานรับปริญญาของพี่คีนะคะ พี่เมาคีนั่นเองที่เบลสนิทเนาะก็ตอนนี้ก็จะมีไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ ทุกคน เนื่องจากวันนี้นะคะ เราก็จะออกไปเจอคนเยอะเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของทุกคนเราจะต้องตรวจ ATK ก่อนออกบ้านนะคะทุกคน โอเค ตรวจเสร็จแล้ว แล้วเบลก็เขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะ นี่ไม่เป็นนะคะ ปลอดภัยดี โอเค ตอนนี้ก็สามารถพร้อมออกจากบ้านได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเบลจะไปเอาของบนรถแล้วก็จะเรียกแท็กซี่ เพราะว่างานรับปริญญามันไม่ค่อยมีที่จอดรถเบลก็เลยจะนั่งแท็กซี่ไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ก่อน ทุกคน คือเบลอะซื้อช่อดอกไม้ให้พี่คีใช่ปะแต่มันเป็นช่อแบบ Care Bear อะไรอย่างเงี้ย คือเบลแบบว่าซื้อไว้หลายวันแล้วเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีขายไง ก็เลยต้องสั่งนะคะ น่ารักเนาะดูดิ เอาไปให้พี่คี น่ารักจังเลยอะเบลอะ <laughs> ชมตัวเองก็ได้ โอเค ขึ้นแท็กซี่ก่อนแท็กซี่มาแหละ
อันนี้พ่อพลอยพ่อนพลอย
สวัสดีค่ะ
อันนี้พ่อแม่พี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
พ่อ น้องเบล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเบล
คน
อันนั้นเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้อง
อ๋อ อ้าว คอนแกนนะคะ ไม่เหมือนใครปะ
ๆคิมิโนโตริโกนินัท
น่ารักวะ
น่ารักขอบคุณนะคะ อันนี้อาถ่ายแล้วเหรอ
ใช่ถ่ายแล้ว
ขอบคุณที่มานะคะพี่เบล
คอนแกนนะคะ จบแล้ว
พอเจ คิดว่าจะมาไม่ถึง
เธอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน ฝนตก แซลมอนเหนื่อยไหม หน้าบดอย ทุกคนจะบอกว่าเบลเพิ่งถึงบ้านแล้วเบลก็สายเพราะว่าฝนตกรอฝนหยุดกว่ารถจะออกมาแล้วก็กว่าจะถึงบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเบลว่าเบลจะต้องแบบทำหน้าเพิ่มไม่ใช่ทำหน้าเขาเรียกว่าอะไรวะแต่งหน้าเพิ่มมาทุกคนโอ้ยตอนเนี้ย คิดว่าโคตรจะสายคือมีเวลาประมาณ30 นาทีในการ ทำทุกอย่างให้เสร็จก็คือหน้าเปลี่ยนชุดทำผมต่างๆ เราจะให้ทุกคนมาเร่งรีบไปกับเราพร้อมๆกัน นี่มันเป็น vlog ที่แบบงงๆนิดนึง ปัดแก้มเพิ่มจริงๆปัดแก้มตัวเดิมนะ อันนี้คืออะไร Get ready with me แบบงงๆอะ ทาคอนซีลเลอร์ด้วยคอนซีลเลอร์ตรงคางเพราะว่าสิวขึ้นนะทุกคน คือส่วนอื่นมันดูโอเคอยู่อะทุกคนเราก็เลยแบบ ไม่ได้แต่งเติมอะไร ม้วนผมนะคะมันควรจะเปลี่ยนชุดก่อนปะทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่ายังไม่ได้ลองชุดเลย เดี๋ยว warm เขาเรียกว่าอะไร warm เครื่องทำผม โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ ทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวม้วนผมก่อนเดี๋ยวจะถ่าย finish look ให้ดูแล้วกันนะตอนนี้มันน่าจะยังไม่เห็นผมแบบรวดเร็วนะคะ เฮ้ยทุกคนเราว่าเรารอดูแบบ finish look กันไหม คือธีมวันเนี้ยคือเพื่อนๆบอกว่าธีม colorful คือพวกเบลก็แบบต้องจองสีกันนะคะก็คือจองสีแบบใครจะใส่ชุดสีอะไรก็คือห้ามซ้ำกันหนึ่งก็คือเบลเลือกสีฟ้าคือช่วงนี้แบบเขาบอกว่าเบลใส่สีฟ้าแล้วจะดีก็เลยแบบโอเคใส่สีฟ้าจ้า เราบอกว่าเราจะเจอกันตอนทำผมเสร็จเนาะนี่จะเสร็จแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอแบบทาลิปด้วยละกันแบบหมายถึงว่าเจอตอน finish look พูดไม่รู้เรื่องเลย ทุกคนดู มีคนแอบเข้ามาดูเหมือนมีแต่งตัว ใครคะมลาเอง มีสวยไหมมีสวยเปล่าทำไมดูทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยไปเดี๋ยวมีต้องไปงานข้างนอกแล้วลูกอุ๊ย ค่ะทุกคนก็ finish look แล้วนะคะโอเคมันเป็นลุคที่แบบว่าเร่งรีบก็คือรีบแล้วใส่สร้อย2อันแหวนครบพร้อมที่จะไปงานวันเกิดแล้วค่ะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะคะนัดเพื่อน6 โมงค่ะโอเคไปต้องรีบออกแล้วเดี๋ยวขอฉีดน้ำหอมก่อน ฉีดที่เหมือนอาบ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปขับรถแล้วก็ไปถึงงานเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารแล้วนะคะ
มากันครบแล้วยกเว้น
น้องอาย เจ้าของวันเกิดอุ้ยวันนี้มีตาออมมานะคะทุกคน
1 ปีเจอกันครั้งหนึ่งค่ะ
ตรวจโควิดให้เพื่อนอยู่
ตรวจโควิดให้เพื่อนอยู่นะ
เออ ต้องมาถึง
วันนี้น้องเพียวตรงธีมนะคะทุกคนอย่าว่าเพียวนะ
ตรงธีมจะซ้ำกับ
น้องยั่วค่ะ
วันนี้มีสิ่งภาคภูมิใจมากส้มมาก วันนี้ดีใจที่เพียวมาถึงคนแรกของกลุ่มน้ำตาจะไหล ครั้งแรกในชีวิต ปกติ
ปกติมาคนสุดท้าย
ใช่ เป็นไปได้ไงที่แบบอยู่กับ Bebell มาช้า แต่มีคนมาช้ากว่าเราค่ะ
ก็คือเจ้าของวันเกิดนะคะทุกคนงงหนึ่งตอนนี้เราก็สั่งอาหารนะคะทุกคน หิวไม่ไหว
ช่วงนี้มีแต่คนแต่งงานเลย
หิวไม่ไหว อันเนี้ยมันใหญ่กว่าทุกปีเว้ย อันเนี้ยใหญ่กว่าทุกปี เนี่ยตัวเท่าเพียวเลยเนี่ยมึงมันใหญ่ มันใหญ่จริงๆเว้ย
หนึ่งสองสามอ่ะเพียว
เจ้าของวันเกิดนะคะอ้าวชื่อเบลล่าแล้วเหรอคะ
ไม่เคยเจ้าของวันเกิดได้รูปอะงง
คือแบบลูกโป่งอะเข้ากับคนที่แบบเป็นโทนร้อนไม่เข้ากับโทนกูกับตาออมเลย <laughs> มึงชุดกูก็คือฟ้า ชุดออมก็คือเขียวอะมึง
ก็คือไปทำงานมาไงแล้วก็แบบเป็นชุดแบบไปทำงานแต่ว่ายังตรงธีมอยู่
ยังตรงธีมอยู่โอเคก็คือชุดกูกับออมก็คือเขียวเขียวไม่ไหว
ขนาดตั้งนะ
แต่กูจะตักให้ทุกคน
ก็คือเจ้าของไม่มาหมดไป2อย่างแล้วงงมากเบลล่ายังไม่มาเลย อันนี้คือเพื่อนเพิ่งลุกนะคะเพิ่งเห็นว่าเพื่อนแซ่บขนาดนี้
เป็นชุดทำงาน
อ๋ออันนี้คือชุดทำงานอ๋ออันนี้คือชุดทำงานของ4eve นะคะทุกคน แซ่บเกินเบอร์มาก โอ้โห ตาออมไหนเจ้าของขวัญเบลล่าดิ
นี่
ใช่ไหม ที่นี่เหรอ
นี่สายเปย์มากเลยอ่ะ
สายเปย์มาก
ค่ะ สี
ไหว้พระเถอะลูก
ก็เดินผ่านนี่ไอตอนนั้นนั่งรถมาแล้วน้องแบบว่ายอย่างเงี้ยตรงสี่แยกก็แบบสงสารเลยซื้อมาสี่พวงให้เพื่อน เพื่อนจะได้มีบุญ
สาธุนะสาธุนะทุกคน สาธุทุกคน การตลาด อร่อยไหมคะวันเกิดเจ้าของวันเกิด
เพื่อนเหลือให้อย่างละคำ
เพื่อนให้เป็นบุฟเฟ่นะไม่ต้องตักกินเองเพื่อนตักให้เรียบร้อยเลยเพราะว่า
ไม่แล้วถ้าสมมติว่ากูอยากกินอีกคำหนึ่งเพิ่มก็คือไม่ได้
ไม่ได้แล้วเพราะมาช้า
หมดเวลา
นัด6 โมงมาเท่าไหร่คะ2 ทุ่ม2 ทุ่ม เจ้าของวันเกิดโหเพื่อนทำงานหนักนะคะเร็วๆนี้จะมีผลงานหรือเปล่าวะ
มีค่ะ
ฝากด้วย ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาถ่ายรูปนะคะ
อ้าว
เค้กมาแล้วทุกคน Happy birthday to you
ขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรกูนะ
อ้าว เบลล่ามีของขวัญวันเกิดตาออมให้มึงยิ่งใหญ่มาก
ถ่ายไหมมึงถ่าย
นี่ของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิด อะไรอ่ะ โอเค มึง โอ้ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
คือต้องชอบแน่ๆ
พวงมาลัย สี่พวง
กูเลยอย่างชอบเลย
ขอบใจนะ
ตอนแรกกูก็ตกใจนึกว่ามินิอะอะไรสักอย่างมินิมาแล้วหนึ่ง
ตาออม
Happy birthday กูจะเอาไป
มึงได้บุญด้วยนะอันนี้เพื่อนช่วยนะผู้ช่วยเด็กมา
มีบุญนะเว้ย
เพื่อนช่วยเด็กมา
ขอให้งาน ลุ่มๆชุ่มๆมีบุญนะกูพูดเลย ชุ่มจริง
<laughs> ตัดเค้กแล้วเจ้าของตัดเค้ก
ถ่ายคลิปไว้ด้วยค่ะ
ไม่ถ่ายคลิปตัดเค้กแป๊บนึง
อ่ะแบบฟิลเตอร์แบบหน้าปังแบบหน้าแบบปัง ขอลองก่อนอย่าเพิ่ง ไม่ปังเลย
โอ้ไม่ปังด้วยนะ ไม่ปังด้วยนะ มันต้องมุมตรงปะ
สวยสวยสวย สวยป่ะอ่ะตัดได้ยัง
สวยอันนี้ได้อันนี้ได้
อ่ะอย่าเพิ่ง
ตัดเลย
อันนี้ได้
อ่ะ โอเคเดี๋ยวโอเคเมื่อกี้ซ้อมอันนี้จริงแล้ว
save กล้องหน่อย
คนดูคลิปกูนี่ปวดหัวกับกลุ่มเราแล้ว <laughs> ที่จะตัดเค้กก็ต้อง
เหมือนกันเลยอะ คล้ายๆกันสอง
เหมือนแบบเล่าออกมาจากแบบการ์ตูนอะ
แต่เค้กเหมาะกับเบลล่ามากอะ
ทุกคนตอนนี้เราจะแยกย้ายกันกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายบ๊ายบาย แยกย้าย ขับรถนะคะ ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอาพวงมาลัยไปฝากเพื่อนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคทุกคนเราจะไปเคลียร์แล้วบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
อยากให้ทำคลิปกับตาออมกดไลค์เยอะๆนะคะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับไลน์ทุกคนเลยนะ
ช่วยเหลืออะไรทุกคนเลยนะโอเค